สวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออาริยานะครับ ปัจจุบันเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ แล้วก็เป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์ใช้งานไม่ได้ครึ่งซีก วิธีการรักษาก็เคยผ่าตัดนะครับ แล้วก็กินยาพวกยาละลายริ่มเลือดนะครับ ตามที่ทางคุณหมอแนะนำก็มาได้ตัวนี้นะครับ กินเจล แต่ว่ากินเป็นรส บัตเตอร์สกอตนะครับ สีเหลือง กินได้ประมาณ สาม สัปดาห์ ผลที่ได้ก็คุณแม่กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ดูสดใสขึ้นนะครับ พวกค่าเลือดค่าความดันต่างๆ ดูโอเค ก็ ตรวจวัดทุกวัน ก็ได้ผลที่ดีแล้วก็รสชาติดีครับ ขอบคุณครับ
ดีข้าพเจ้าชื่อวันเพ็ง มาสุวรรณเนาะ อาชีพพนักงานแพทย์ ผ่านมาเคยมีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นหายใจบ่อิ่มเนาะ ก็คือก็เลยไปกวดอยู่โรงหมอ ท่านหมอเอโกเบิ่งหัวใจก็เลยรู้รู้ว่าหัวใจใหญ่เนาะ แล้วก็เลยหมอก็ให้ยามากิน แต่ก็โดยรวมก็อาการก็ยังยังยังปกติบ่บ่ดีขึ้น ยังได้กินยาทุกมื้อ อาการก็คือหายใจบ่อิ่ม นอนบ่หลับเนาะ หัวใจตีไว หัวใจนี่ตีฮอดหนึ่งร้อยหรือว่าร้อย ร้อยสิบ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้เนาะ หลังหลังจากนั้นก็เลยซอกหาข้อมูลดีๆที่ว่าหรือว่าอาหารเสริมตาม YouTube หรือว่าอยู่ Google อิหยังต่างๆเนาะ ก็ก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ตัวนี้ ฮาร์ทเนาะ ก็เลยลองซื้อมากิน ซื้อมากินได้ประมาณหนึ่งกล่องก็รู้สึกว่าดีขึ้น หลังจากนั้นก็กินกินกินต่อ จนหมดสองสามกล่อง ก็เลยเฮ็ดให้อาการหายใจบ่อิ่มหรือว่านอนบ่หลับ หัวใจตีไว จากหัวใจตีไวประมาณหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยสิบห้านี่ จะลดลงเหลือประมาณเจ็ดสิบหรือว่าแปดสิบ หัวใจตีไวสูงสุดก็คือแปดสิบห้าเนาะ จะบ่จะบ่ฮอดร้อยแล้ว มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าอั่นจะกินผลิตภัณฑ์อาหารนี่ตลอดไปหั้นนะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ อาการเรานี่ดีขึ้น อีกอย่างมันก็ เป็นอาหารเสริมที่ว่าบำรุงหัวใจโดยเฉพาะที่ว่ามันมีสารอาหารครบเจ็ดชนิดเนาะ ผ่านมาก็เคยกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆ แต่ก็ว่าบ่บ่ดีขึ้นหั้นนะ บ่เท่าตัวนี้หั้นนะ อันอื่นๆก็คือ สารอาหารบำรุงหัวใจนี่มันจะ มีมีบ่หลายเนาะ เช่นว่าโกคิวเทนหรือว่าอื่นๆหั้นมันจะมีแต่ชนิดเดียวเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีฮอด เจ็ดชนิดเนาะ ก็เลยตัดสินใจกินตัวนี้ แล้วสุดท้ายนี่ก็สิขอกินตัวนี้ตลอดไปเนาะ เพราะว่าอั่นอาการนี่ดีขึ้น หัวใจ หัวใจเดี๋ยวนี้ เจ็ดสิบ หรือว่า แปดสิบ ປົກກະຕິເນາະ ແລ້ວໃຈກໍບໍ່ສັ່ນ ແລ້ວກໍດີຂຶ້ນ ນອນຫຼັບດີເນາະ
สวัสดีครับ ผมนวัฒน์ ภาคินทรอายุ สามสิบสอง ปี ปัจจุบันผมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทำให้ต้องนั่งหน้าคอมนานๆ ไม่ค่อยได้ลุกไปไหน พอกลับถึงบ้านตอนเย็น ก็ดึกแล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นอย่างนี้มาหลายปีเลยครับทำให้ความดันผมสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ นี่คือรูปที่ผมเคยถ่ายเอาไว้เมื่อตอนวัดความดันครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อ ห้า เดือนที่แล้วครับ ผมได้พบกับฮาร์ทครับ ผมได้กินวันละ หนึ่งซอง พอกินวันละ หนึ่งซองทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยน้อยลงครับ ความดันผมก็กลับมาเป็นปกติ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาวัดความดันให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ปัจจุบันความดันผมเท่าไหร่นะครับ กดแล้วนะครับอ่านี่ครับความดันผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับฮาร์ทช่วยผมได้มากเลยครับ ความดันกลับมาเป็นปกติ เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยน้อยลง รสชาติหวานทานง่าย พกสะดวกครับ
นี่เพื่อนบีนะคะ สมัยเรียนมหาลัยนะคะ ได้มาเจอกันวันนี้
อ่าฮะ
แล้วได้มาส่งนี้ด้วยแม่แม่มาส่งนี้ด้วยเพราะว่า
เพราะว่าให้คุณพ่อทานอยู่
อ่า
คุณพ่ออายุเก้าสิบสี่แล้วนะคะ
พระเจ้าช่วยเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ตอนนี้คุณพ่อเริ่มมีปัญหา
ค่ะ อืม
หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ ก็มีพี่ชายเป็นหมอค่ะ พี่ชายก็จะมาดูแลคุณพ่อ
อ่าฮะ
มาตรวจหัวใจ
อื
ทุกอาทิตย์
ม
คุณพ่อเริ่มมีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ
อ่าฮะ
ก็เลยว่าเออลองให้พ่อทานดู
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยคุณพ่อทานมากี่กล่องกี่เท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้วนะ
ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง แล้วก็พี่ชายตรวจว่าตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจอ่ะก็สม่ำเสมอ เออไม่มีปัญหา
อืม จริงๆแล้วพี่ชายเป็นหมอเนี่ยนะปกติหมอเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ทานอาหารเสริมอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ทำไมพี่ชายถึงให้คุณพ่อทานเจลตัวนี้
อืมอืม อ๋อก็ก็ให้พี่ชายเป็นหนูทดลองยาก่อนไง ให้พี่ชายชิมเออแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็อะไรนะเขาเรียกว่า
คือ อ๋อ
active ขึ้นอ่ะเออมันก็เหมือนช่วยเพิ่มพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเอาคือพี่ชายที่เป็นหมอนี่ทานเองด้วยแล้วก็รู้สึกดีก็เลย
ใช่ใช่ใช่
อนุญาตให้คุณพ่อทานได้
อืม
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่หมิงค่ะ
ก็
คือพี่หมิงเนี่ยมีโรคเครียดสะสม แล้วส่วนตัวนี่คือไม่ทราบว่าว่าโรคเครียดมันเป็นยังไง
อืม คือ คือโรคที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัว
ค่ะใช่ค่ะค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยพอไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่าบอกว่าคุณศิริลักษณ์คุณเครียดนะอ่า
อื ม
แล้วมันมีปัญหาคือว่าพอทานยาเข้าไปเนี่ยมันเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ
คือหมายถึงว่าคุณหมออาจจะให้ยาแก้เครียด
ค่ะใช่ค่ะ
อา
ทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่าหนึ่งไม่มีแรงแล้วเพลียมากทั้งวันตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดี
อืม นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนอนไม่ดีไม่สนิทไม่อะไรสักอย่างเลยค่ะใช่
นอนไม่สนิท ตื่นไม่สดชื่น อืม
แล้วคราวนี้ก็เหมือนอย่างกับตัวเองคือจะจะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
อืม คือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลยแบบไม่ตื่นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะตอนหนักขนาดนั้นตอนกลางคืนนอนจับมือแฟนนะคะนอนจับมือสามีเนี่ยบอกบอกสามีเลยว่า
โอ้โฮหนักขนาดนั้นเลย โอ้
ฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะ คือบอกลาทุกคืนบอกลาแกทุกคืนค่ะใช่เอ่อพอดีจำได้ว่าหลายปีก่อนเนี่ยไปซื้อหนังสือของคุณหมอคนหนึ่งมาอ่าน
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ครับ ครับ
เป็นคุณหมอเอ่อเอ่อสัญชาติอเมริกัน แล้วก็ท่านพูดถึงเรื่องเจล
อืม อืม อาหารเสริมแบบเจล
ค่ะใช่ ก็เลยลองเข้าไป search ดู
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อหน้าปกหนังสือคือรู้สึกจะเหมือนกับชื่อว่าเอ่อถ้าคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมก็คือคุณอาจจะตายได้
อืม อาจจะแบบว่าอ่าใช่ครับ
คนไข้อาจจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยลอง search อยู่ ก็ไปเจอคุณ
ตัวเจล เจอ เจอผม เจอผม
โจ
<laughs> แต่คือตอนนั้นหาผู้เชี่ยวชาญที่ตัวจริงที่เขาจะแนะนำได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าคือไม่ยอมตอนตอนคุยกับคุณโจครั้งแรกไม่ยอมบอกคุณโจนะคะ
อืม อืม
ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไร
อืมๆๆครับ
เพราะว่าคือเป็นคนไม่ชอบซื้อของทางเน็ต
อืมไม่เคยซื้อของจากเน็ตมาก่อน
อะไรประมาณนี้ ค่ะใช่
ครับ
แล้วไม่ชอบให้ให้มีคนมาชี้นำ
มาตื้อง้อขอขายอะไรอย่างงั้นใช่ไหมครับอืม
ชี้นำว่าของเขาดียังไง แล้วเป็นคนชอบลองของ
อืม ครับ
คือคือลองเองดีกว่าที่เขาจะชี้นำเพราะว่า
อืม
คือด้วยความที่ว่าเอ่อเคยเอ่อซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาจากอเมริกา
ครับ
แล้วก็เขาก็จะประมาณว่าชี้นำอยู่ตลอดเวลาว่าของเขาดียังไง
อืม ครับ
ค่ะ ก็เลยว่าไม่อยากให้ให้ให้ตรงจุดนั้นเนี่ย
อืมๆ ๆ ครับ
มามาเขาเรียกอะไรนะมามามาเอ่อมาจุดประเด็นให้เราอาจจะทึกทักไปเองว่าของเขาดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อๆๆคืออยากพิสูจน์ว่า อะ
ค่ะอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ก็ถามคุณโจ แล้วก็ซื้อมาแล้วลองใช้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า ประมาณนั้นใช่ไหมตอนนั้น
ค่ะใช่ใช่
ตอนนั้นคือป่วยมาก ตอนนั้นสั่งตัวไหนบ้างครับที่แบบว่าลองทดลองทานนะครับ
เออ พี่หมิงสั่งมีเอ่อมีอูมินะคะ
นี่คือเป็นอูมิ
แล้วก็มีฮาร์ทนะคะ
ฮาร์ทก็คือคืออยากให้เพิ่มพลัง
แล้วก็
ผมก็แนะนำฮาร์ท
ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ เอ็กซ์ โอสั่ง
อ่า เอ็กโซ นะครับ
ค่ะ สั่งมาสามตัวแล้วก็ลองทานดู
ครับ
ทานประมาณสิบห้าวัน
อือฮึ
คือทานไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้มาก
ก็ทานอะไรเสริมอีกอย่างหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเอง ก็เออก็ว่าถ้ามันดีก็คงจะดี
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลัง สิบห้า วัน
สิบห้าวันก็รู้สึก เอ๊ะทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้ว
ที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือแล้วนี้มันหายไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
มันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราเราเราอ้าวฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อื ม
แล้วหลังจากนั้นคือก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อมาเรื่อยๆ
ครับ
จากสถิติข้อมูลการเสียชีวิตของคนไทย ปรากฏว่าโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดติดหนึ่งในสามก็คือโรคหัวใจ จากการเก็บข้อมูลทำให้เราพบว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตด้วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ทั่วโลกมีผู้ต้องตายด้วยสาเหตุนี้ถึง สิบเจ็ดล้านสามแสนคนต่อปี หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ สองคน และมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมัน เพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญ นั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุด มันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจล มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ